มาแล้วลุงเดชอะ อ่ะ เขาปิดประตูบ้าน หมามันเข้าบ้านลุง <laughs> มาเอาเงินเดือนแล้วลุงเดชอะ
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์ เงินเดือนออกพรุ่งนี้นะลุง ทำไมมาแต่ว่ามาวันนี้ล่ะ ไอ้จะเบิ้ลรถอยู่ เออ
เอาน้ำมันดิ เอาเถอะ เออ หมู เดี๋ยวหมูจะให้ไหม
น้ำมันรถมันมี เกมันดีมันได้ มันหัวมันหมด
เมื่อกี้ท้องแล้ว
ใส่ยาแล้วก็มานี่ ใส่ยาแล้วกะ
เดี๋ยว
ปิดประตูหมามันเข้าลุง
จักแห้งกาตัวเดี๋ยวล่องแล้วปุ่นตั้งอ๋อ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
เกี้ยวเราวะ เกี้ยวขยายสวยเลย
เอาหยา
เมียกะ
เจ้าหยา
เอามา
ฮะ
บ่ อย่าไปแบบ
เรามีแล้วอะ
มา ขยายมา ไปเลย
เดี๋ยวไปเลย
ไป ไปดู ให้เพิ่นน่ะวัดผมได้มา
แข่งเยอะก็ได้ ก็ได้กินข้าวแล้วกะ แกงหัวว่ะ ลุงกินได้เผ็ด
ได้เหรอ เอาพี่พอเลย
เอาเข้ามา เอาขนมให้ห่อ เอาขนมให้ห่อ ลุงอะ ลุงยังขึ้นมานี่ก่อน เออ เอ๊ะ จ้าเขาไปซื้อมาไว้เฮือนน่ะแน่
ขอบคุณจันนัก ขอบคุณมาก
Thank you.
You're welcome.
เออ
ขอบคุณครับว่ะ ซื้อไว้ให้ลุงเดช
ครับนะ
You want to go now?
Sure, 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 sure.
เออ ได้สมบัติแล้วกลับบ้านละ ได้ขนมสองห่อ แกงยาลุง ฮะ เออ ป้อกะกินคนเดียว บ้านไม่แน่
ไหน
ไอ้ลงคายไปที่กับเขาที่มาสามตัวสี่ตัวแล้วแม่ปีไปจัดได้เดี๋ยวว่า
ปิง
ถ้ามึงจะไปส่งเอาไปด้วยก็ได้ ป่าก็ขึ้นแต่ออกว่าต้องไปให้ติด
มันมีของใบแล้วมันได้ซื้อหยังก้าบ่ ข้าวก็มีแล้วเจ๊กะ
มันลืมเดี๋ยวมันจะเอาเลย
มันได้ซื้อหยังเดี๋ยวขอ ได้กึบแล้ว ฮะ มันต้องนี่แหละหมาลุงมันมีแล้วมันโล่ง
มันโล่งแล้วอะ
โล่งหมดแล้ว ม่วงกับบ้านพี่น้อยเปิ้นมีกับม่วงดิบกะ
ม่วงนี่แก่นเป็น
มันลองยอเนี่ย ในขวดมันก็มียอเนี่ย เห็นไหม
ไหน
ก่อนจะสตาร์ทต้องเติมเครื่องก่อน
ซื้อมาแล้วเนี่ยขวดน้อย
ซื้อมาแล้วก้าบ่ เป็นยังยอ ติดอะหยังแหมมา เป๊ะหยาติด เป๊ะบ้านแผแหมมา ขี้บาละ แป้นแดนลุงวันนั้น 27 กูก็ไปจ่ายมึงตะวานี่
แต่ว่ามันเข้ามาเอานั่นน่ะ
เป็นหนี้เป็นแหม ก็กูให้มึงไป 60 ลูกตะวามึงเอาไปไว้ไหน ไปซื้อหยังตะวามึงปอ
60 ไม่พอจะได้ไปอีก
เออ มึงนี่เป็นหนี้มึงขี้บาปอะ มึงนี่บ่ ตึงวันนี่กะ ตะวากูก็เฮือมึงไปมันจิกะ
มันบาปพอ 60 เนี่ย
เออ ตะวามันได้ซื้อหื้อกะ
อยู่ว่าจะนอนเจ้าเนี่ยก็คือเกินคน
เออ เจ้านี่ก็ได้กินหยังกับลุงอัน ใจกะกะเป็ก ไปเข้าพรรษา มึงยังเข้าพรรษาพ่อง
Try, Bon. What do you think? อร่อย
เดี๋ยว
คนงานไปเนี่ย มันบอกพี่อะ มีวันที่ก่อน
ฮับคนงาน เออ เดี๋ยวผมจะเรียกซาเล้งมาฮับเขา น่ากว่า
ก็แซงก็ได้
เออ ผมจะไปเอาซาเล้งมา
ไปบอกอ่ะ วันนี้บอกเขามาฮับอีกอ่ะ เออ เดี๋ยวเฮิมบอลไปเอาซาเล้งมาฮับ
มึงไปกองปูมึงก็เอาซาเล้งมาก็ได้
มันไปก้าวันนี้
ไปหัวเดียว อ่อนมันนี่
ไปก็ได้นะ วันนี้เข้าพรรษาอยู่
วันนี้มันเข้าพรรษา
เข้าพรรษาปอกับ
ลุงยังเข้าพรรษา ก็ย่างเกือบสักวันเนี่ย
กึบ
ก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อย่างแต่ว่าลุงขยันขยำขยันกันนอนอยู่หั่นเนี่ย มาเลยคำละ เดี๋ยวบอลไปเอาซาเล้งอะ
ลูกกัน